Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างเนาะก็พอดีเลยถูกไหมครับช่วงของราวๆ15เนี่ยกลางเดือนนะครับมันก็แดงตามที่หลายคนเนี่ยคาดการณ์แล้วก็เคยที่จะรู้มาอยู่แล้วถูกไหมครับก็ลากยาวไปนี้จนถึงนะครับ20 กว่าๆนะครับประมาณสัก 20เนี่ยหรือว่าอาจจะมีความเขียวเริ่มตั้งแต่ประมาณสัก 22 ไปแล้วเนี่ยช่วงนั้นอาจจะมีความเขียวนะครับก็ปกติแล้วก็จะบวกต้นเดือนเนาะแดงกลางเดือนนะครับแล้วก็ไปเขียวๆทีก่อนที่เงินเดือนจะออกนะไล่ๆกันประมาณนั้น หรือว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยจะมีความเขียวขึ้นมา ก็ถือว่าเป็น movement ปกติเนาะเป็น cycle ปกติของเขาครับแต่ว่าตอนนี้ตัวที่มันแบบลบๆลงมาแรงๆเลย ก็จะเป็นเจ้าตัว IP หรือว่าเจ้า Pi นะครับจริงๆแล้ววันนี้เขาก็มีข่าวสำคัญเหมือนกันนะ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของเจ้าเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวเรานำมาฝากกันเนาะ แล้วก็หุ้นที่ทำเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับเมื่อวานลบมาที่ 0.9 เนาะแล้วก็ขยับมาอีกนะครับประมาณสักนะครับวันนี้ก็ประมาณสัก 1.15 ก็เดี๋ยวก็มีการไล่ๆลงมาประมาณนี้เนาะก็ถือได้ครับว่าถ้าเกิดว่ามันแดงนะครับ Bitcoin อะไรพวกนี้ก็จะลบกันมาประมาณสัก 2%ถึง 3%ถ้าอยู่ในระดับ 1 หรือว่า 0.9 ประมาณนี้เนาะก็ถ้าเกิดว่าไม่ลงไปมากกว่านี้นะครับหลังจาก7โมงเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดี Bitcoin น่าจะแดงๆอยู่ประมาณนี้แหละนะครับประมาณสัก 3 ประมาณสัก 2 นะครับไล่ๆอยู่ที่นะครับใกล้ๆแสนประมาณนั้นเนาะแต่ว่าตัวเอาคอยแล้วก็เหรียญมีมเล็กๆเนี่ยอาจที่จะลบมากไปหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราเทียบกันแล้วก็ถือ Bitcoin จะเป็นอะไรที่ work กว่านะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเจ้าเหรียญ PI หรือว่าเจ้า Pi กันก่อนอันดับแรกเลยแล้วกัน แล้วก็นะครับตอนนี้เจ้า Pi Network Venture นะครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยนะครับเป็นโครงการที่มีมูลค่า 100 ล้าน ที่นะครับจัดขึ้นในรูปแบบของเจ้าตัว PI แล้วก็เจ้าตัว USD เนาะเพื่อที่จะลงทุนนะครับในบริษัทสตาร์ทอัพแล้วก็ธุรกิจนะที่ส่งเสริมการนำเจ้าเหรียญเจ้าตัว PI เนี่ยไปใช้นะครับแล้วก็นำเจ้าตัว PI เนี่ยไปใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับได้หลากหลายเนาะแล้วก็นะครับไปเป็นหน้าที่นะในส่วนของตัวการจับจ่ายใช้สอยคือเขาพยายามที่จะเอามาเป็น real world asset นั่นแหละนะครับก็สำหรับใครนะที่นะครับสนใจหรือว่าอยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก็สามารถเข้าไปดูที่เจ้าตัว PI Mining คือตัวขุดนั่นแหละ เพื่อที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะ อธิบายแบบนี้ครับเขาต้องการที่จะไปลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพเนาะแล้วก็ลงทุนกับบริษัทที่นะมันมีอัตราการเติบโตสูงว่าคือดูแล้วแบบมีโหงวเฮ้งอะไรแบบนั้นเนาะเพื่อที่จะให้บริษัทเหล่านั้นเนี่ยเอาเจ้าตัวพายเนี่ยไปใช้ในโลกของความเป็นจริง หรือว่าใช้เชิงธุรกิจหรือว่ากระจายอำนาจออกไปนะครับอันนี้คือ movement ที่เขามองไว้ในอนาคตเนาะอ่ะนะครับถ้าเกิดว่ามันมาดีมาสวยเนาะก็จะทำให้ในส่วนของตัวเจ้าพายเนี่ยก็มีคนรู้จักมากขึ้นใช้จ่ายได้มากขึ้น ก็ราคาเหรียญอาจจะพุ่งขึ้นไปนะครับตามที่หลายคนเนี่ยได้ถือไว้เก็บไว้อะนะ นะครับพักที่เจ้าพายนะครับเรามาที่ Bitcoin กันบ้างนะครับแล้วก็มาที่ในส่วนตัวแนวโน้มในอนาคตเนาะตอนนี้ครับในส่วนตัว Brian Armstrong เนาะ CEO ของตัว Coinbase นะครับกล่าวว่าสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยจะกลายมาเป็นนะครับส่วนหนึ่งของแผน 404K ของทุกคนเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะครับหลายๆคนตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ถูกไหมครับไม่ใช่แค่ Bitcoin ไปสกุลเงินดิจิตอลอื่นก็กำลังพยายามเก็บอยู่ถูกไหมเพราะว่านี่คือเทรนด์เรามาอธิบายขยายความเจ้าตัว 401 นะครับ K เนี่ยคือมันคืออะไรเนาะมันก็คือแผนการออมเงินเพื่อการเกษียณอายุนะของสหรัฐเนาะก็นะครับพนักงานที่จะนำเงินเดือนส่วนหนึ่งของตัวเองไปลงทุนในกองทุนต่างๆหรือว่าพันธบัตรอะไรแบบนี้นะหรือว่าเอาไปสะสมก็เหมือนกับคนไทยถูกไหมครับคือจะเอาไปสะสมในส่วนของตัวไปลงทุนกับพันธบัตรเอาไปทำในส่วนของกองทุนเอาไปทำในส่วนของตัวอะไรต่างๆเยอะมากมายนั่นคือแผนการเกษียณเนาะก็นะครับเขาบอกว่าอนาคตเนี่ย Bitcoin หรือว่าคริปโตเนี่ยคนจะหันมาลงทุนแบบนั้นแหละคือเราต้องมองครับว่าถ้าเกิดว่าเขามองแบบนั้นจุดแสดงว่ามูลค่าหรือว่า volume มันจะมหาศาลแล้วคนอาจจะแห่เข้ามาเยอะขนาดไหนก็เหมือนกับตอนนี้ครับพอเราหันไปเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยมีใครรู้จักหุ้นเนาะวิธีการซื้อหุ้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เริ่มมีคนถือแล้วก็เยอะแล้วแต่ก็ว่าหลังจากนี้คนเนี่ยเปลี่ยนจากหุ้นที่ทำในส่วนตัวกำไรได้น้อยมาเป็นคริปโตล่ะและนั่นคือสิ่งที่คุณไบรอันนะเขากำลังมองแล้วก็กล่าวถึงนั่นเองแล้วก็นะครับเราไปที่ Bitcoin อีกนะครับตอนนี้ Binance เนี่ยเขาได้มีการเผยแพร่นะในส่วนของตัวปริมาณสำรอง Bitcoin มากกว่า 100% นะประมาณสัก 30 เดือนติดต่อกันมาแล้วก็คือว่าในส่วนตัว reserve เองครับว่าหลังบ้านเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเหมือนของตัว FTX เหมือนกับ Luna เนี่ย Binance เนี่ยมีนะครับเงินที่จะจ่ายหรือว่ามีคริปโตที่จะจ่ายให้กับ ลูกค้าอะไรพวกนี้ได้หรือเปล่าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราต้องการให้มันมีเหตุการณ์แบบนี้ถูกไหมคือกระดานเทรดต้องมีความโปร่งใสต้องมีว่าเฮ้ยคุณมีเงินจริงหรือเปล่าคุณพร้อมที่จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาคุณสามารถที่จ่ายได้ซึ่งตอนนี้นะครับ Binance เนี่ยเขาก็ได้มีการรายงานออกมาว่าตอนนี้มี Bitcoin ที่เขาเอาไว้สำรองเป็น back เนี่ย600,000นะครับ 16,886 เนาะเทียบกับนะครับตอนนี้ที่มันมีอยู่นะที่มีคนเทรดแล้วก็ผู้ใช้อยู่ในกระดานของเขาประมาณสัก 604,400 ประมาณนี้นั่นคือ reserve ของเขาเนี่ยมีเงินสำรองอยู่ประมาณสัก 102% เนาะหมายความว่านะครับเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเหมือนกับในอดีตเหมือนตลาดนี้เนี่ยก็มีเงินจ่ายแล้วก็มีทุกอย่างมาคืนกับนักลงทุนแน่นอนอันนี้คือหลายคนที่ก็โอเคนะ Binance คือทำเรื่องนี้คือเป็นคนผลักดันถูกไหมหลายๆเจ้าก็เริ่มทำนะแต่ว่ามีบางเจ้าที่ไม่ได้ทำถูกไหมครับคนบอกเฮ้ยอันเนี้ยคือมันมีความโปร่งใสนะเราสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่ามีถือเหรียญอะไรยังไงอยู่บ้างและในขณะที่ตลาดกำลังดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับราคา Bitcoin ขยับขึ้นมาอยู่ที่แสนถูกไหมครับแล้วก็ Binance มีการสำรองทุกอย่างเตรียมพร้อมเนาะทีนี้ครับเรามาดูที่การค้นหาบน Google ของตัว Bitcoin กันบ้างตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่า ลดลงมานะครับต่ำสุดในรอบ 6 เดือนแล้วนะ อันนี้นะครับถ้าเกิดเราให้อธิบายขยายความไปคือว่ามันเป็นสัญญาณว่านะความสนใจหรือว่าความ ต้องการของผู้ค้าปลีกเนี่ยลดน้อยถอยลงไปนะครับแม้ว่าตอนนี้ราคามันจะสูงขึ้นมาก็ตาม อธิบายแบบนี้ครับว่าเฮ้ยตอนนี้เม่าตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยคือไม่ได้สนใจ Bitcoin แล้วคือเฮ้ยถ้าเกิดเรามองกลับกันทำไมนะ Bitcoin ราคามันขยับขึ้นมาแล้วทำไมแบบอัตราการ search การค้นหาเนี่ยมันจึงได้น้อย แบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่านะครับเหมือนกับคลิปก่อนที่ว่าพอเม่าตัวเล็กตัวน้อยนะครับผู้ค้าปลีกเนี่ยลดน้อยถอยลงไปนะครับตัวใหญ่เก็บมันจะทำให้เป็นสัญญาณที่ว่านะครับจะเป็นการขาขึ้นเนาะซึ่งรอบที่แล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้ถูกไหมครับเมื่อต้นเดือนเนาะรอบมันก็ขยับขึ้นมาได้รอบนี้เกิดขึ้นอีกมาที่จะขยับขึ้นไปมากกว่านี้อีกก็ได้นะครับและเมื่อพูดถึงผู้คนนะครับขอพาไปอีกสักนิดหน่อยนะก็คือว่าตอนนี้นะครับดัชนี PPI พื้นฐานของสหรัฐเนี่ยลดลงนะครับเหลือ 2.4% ซึ่งก็ต่ำกว่าที่คาด อธิบายแบบนี้ครับ PPI คืออะไรเนาะก็คือดัชนีราคาผู้ผลิตเนาะมันนะครับทำหน้าที่ไม่เป็นเพียงแต่ตัวบ่งชี้เบื้องต้นนะครับของแรงกดดันของเงินเฟ้อเท่านั้น แต่มันยังสามารถที่จะนะทำนายระบบเศรษฐกิจในอนาคตของผู้บริโภคได้อะไรแบบนี้นะก็ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าอเมริกาเขาบอกว่าเงินเฟ้อเขานี่ลดลงมาแล้วถูกไหมครับจากคลิปที่แล้วเนาะเขาบอกว่าลดลงมาแล้วนะครับแต่ว่าคุณลุงโจเรมพาวเวลเนี่ยก็คือแบบยังไม่ action สักทีนะทรัมป์บอกว่าเฮ้ยลดอัตราดอกเบี้ยสักทีเถอะรีบลดรีบอะไรนะแต่เขาก็ยังไม่ทำเนาะก็ต้องมาดูครับว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะดึงไปถึงขนาดไหนเนาะทีนี้ครับเรามาดู xrp เนาะถึงแม้ว่านะครับจะไม่ใช่ข่าวใหญ่อะไรแต่รูปแบบนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับ xrp เนาะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูในส่วนของตัวกราฟจากครูคริปโตคอนนะครับตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่ารายงานของกราฟนี้บอกว่าตอนนี้นะครับผู้ขาย xrp เนี่ยดูดซับบน Binance ไปแล้วนะครับ อันนี้คือกราฟที่มาจาก Binance ที่มีปริมาณการขายตรงนั้นเนาะ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าคือทุกครั้งที่มีคนเทลงมาเนี่ย มันก็มีการดูดซับ คือมีการเก็บเข้าไปตลอด ก็คือว่าไม่ให้มันหล่นลงไปมากกว่านั้นนะครับ อาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเรามองคือว่าเป็นสัญญาณนะครับ การฝ่าวงล้อมที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะว่าพอแตะลงมาปุ๊บนะครับซับไว้ แตะลงมาปุ๊บซับไว้ ไม่ลงไปมากกว่านี้นะ ไม่เอาอะไรแบบนั้น ก็เหมือนกับว่ามีคนพยายามรองเอาไว้แบบนั้นนั่นเองครับแต่ก็ต้องดูครับว่าถ้าเกิดว่าเกิดแบบนี้นะครับ พอไอแรงขายมันหมดแล้ว ที่เหลือมันมีแต่แรงซื้อแล้วจะสามารถดันราคาให้ขึ้นในอนาคตได้ไหมถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่ามันเข้าใกล้ช่วงของตัว Q2 เนาะปกติแล้ว Q2 ก็มักที่จะเขียวๆหน่อย สำหรับในส่วนของตัว Ethereum เพราะถ้าเกิดว่า Ethereum มาตัวอื่นก็จะมาถูกไหมครับ ทีนี้เรามาดูข่าวดีที่เราตั้งหน้าตั้งตารอเนาะก็คือการปริ้นเงินถูกไหมครับล่าสุดเลยเนี่ยเจ้าตัว USDT นะครับก็ได้มีการพิมพ์ออกมาอีกนะครับ 1,000 ล้านนะครับและการที่เขาพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับทำให้ตอนนี้นะ ยอดนะครับที่มีการพิมพ์ออกมาทั้งหมดในปี 2025 เนี่ยตั้งแต่มกราเนี่ยรวมกันแล้วนะครับกว่า 15 billion ไปแล้วนะ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะคือ print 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 มาเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเจอแบบนี้อีกประมาณสัก 5 ครั้ง 6 ครั้งเนี่ยแบบติดต่อติดต่อกัน น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นแบบนี้ทายถูกแน่นอนครับก็คือว่ามันมักที่จะเขียวเนาะก็อย่างที่มัน all time high ขึ้นไปแล้วก็เพิ่งขึ้นมาแสนกว่าๆเนี่ยถูกไหมครับมันก็ปริ้นแบบนี้เหมือนกันที่แบบต่อเนื่องมาแล้วก็ใครนะครับที่รอในส่วนตัว xrp นะครับ ETF ก็ถูกเลื่อนไปแล้วใช่ไหมครับ DOS นะครับก็ถูกเลื่อนไปแล้ว Avalanche ถูกเลื่อน ADA ถูกเลื่อนนะครับLTC ถูกเลื่อนนะครับล่าสุดเลยเนี่ย SEC ก็มีการเลื่อนตัดสินใจสำหรับตัว Solana ETF ออกไปอีกเหมือนกันครับก็นู่นนะครับไปรอกันเลยนะคือช่วงของตัวตุลาเลยนะครับก็ไปรอตอนนู้นเลยว่าจะมีการตัดสินใจหรือไม่นะก็อาจที่จะยื่นนะครับแล้วก็เลื่อนเวลาไปถึง final สุดท้ายแบบวันสุดท้ายวินาทีสุดท้ายจริงๆเหมือนกับ Bitcoin กับ Ethereum ก็ได้เนาะอันนี้ก็ไปรอตอนนั้นเลยนะครับช่วงนี้มีข่าวอะไรมาก็เก็บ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 อย่างเดียวสำหรับสายถือยาวเนาะ ทีนี้เรามาดู G Token นะครับคืออะไรนะเป็นเกมระดมทุนใหม่ของรัฐบาลไทยนะผ่านบล็อกเชนมูลค่า 5,000 ล้านบาทเนาะทีนี้ครับเรามาดูกันครับว่านักลงทุนชาวไทยเนี่ยก็ต้องเริ่มจับตาในส่วนตัวเรื่องนี้แล้วนะครับหลังจากที่รัฐบาลไทยเนี่ยประกาศนะครับเปิดในส่วนของตัว G Token นะครับก็คือว่าพันธบัตรรัฐบาลไทยในรูปแบบดิจิตอลของตัวบล็อกเชนเองครับทีนี้มันก็เป็นเครื่องมือในการระดมทุนใหม่เนาะที่จะเอามาผลักดันเนี่ยเอาเงินเนี่ยที่มาโปะในส่วนของตัวงบดุลที่มาขาดแคลนนะพูดง่ายๆคือว่าเจ้า G Token เนี่ยมันไม่ใช่ตัวโทเค็นไม่ใช่ตัวคริปโตนะเอาง่ายๆนะครับมันก็คือพันธบัตรรัฐบาลในรูปแบบของตัวโทเค็นนั่นเองครับอ่ะทีนี้ครับก็คือมันจะเป็นในส่วนตัวพันธบัตรรัฐบาลในรูปแบบสกุลเงินดิจิตอลนะที่มีเป้าหมายในการระดมทุนจากประชาชนคนทั่วไปเนี่ยเอามาใช้ชดเชยในงบประมาณที่มันขาดดุลประจำปี 2568 นะด้วยวงเงินเนี่ยประมาณสัก 5,000 ล้านนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของรัฐบาลไทยในการพลิกโฉมการนำเงินมาสู่กงคลังนะครับในรูปแบบของดิจิตอลเนาะแต่ว่าเจ้า G Token เนี่ยนะครับมันไม่ใช่สกุลดิจิตอลอย่างที่กล่าวไปอย่างที่หลายๆคนเข้าใจผิดนะมันก็คือตราสารหนี้นะครับที่มีคุณสมบัติคล้ายๆพันธบัตรรัฐบาลนะโดยที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนที่สามารถแข่งขันได้นะครับกับในส่วนของตัวมากกว่าหรือว่าแข่งขันได้กับธนาคารทั่วพาณิชย์ทั่วไปนั่นแหละก็ง่ายๆครับก็คือพันธบัตรรัฐบาลนั่นแหละครับก็สามารถให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อได้ง่ายโดยเขาจะเอามาวางในส่วนของตัวตลาดหลักทรัพย์หรือในส่วนตัวกระดานเทรดที่ได้รับอนุญาตเนาะก็เพียงแค่1บาทก็สามารถลงทุนได้แล้วอันนี้สำหรับใครที่เฮ้ยอยากจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลจังเลยนะครับแต่ต้องซื้อเยอะต้องซื้อตรงนั้นตรงนี้ลำบากอ่ะทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มัน work นะครับมันก็จะสามารถซื้อได้ง่ายขึ้นผ่านในส่วนตัวบล็อกกระดานเทรดที่รัฐบาลรับรองของกลตรับรองเนาะผ่านตลาดหลักในส่วนของตัวตลาด หลักทรัพย์ถูกไหมครับ และที่สำคัญนะครับมันก็เป็นโอกาสให้คนเนี่ยได้เข้าไปนะครับลองลงทุนดูสำหรับใครที่บอกเคยได้ยินพันธบัตรรัฐบาลแต่มันซื้อยากก็ตรงนี้อาจจะเป็นตัวที่ง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็มีความน่าจับตาเพราะว่าหลายคนเขาก็มองเรื่องของความโปร่งใสเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวโครงการนี้ว่าเอ้ยถ้าคนที่ไม่ถนัดล่ะจะยังไงนะครับก็ถือว่านะครับเป็นทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายเนาะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ยังมีจุดที่น่าจับตาอยู่ว่ามันอาจสามารถนำไปสู่การฟอกเงินได้ตามที่นักวิชาการหลายๆคนก็เคยหยิบยกขึ้นมาถ้าเกิดว่าใครเคยได้ฟังอะเนาะทีนี้เราก็ไปที่ Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ 14 ถือว่าทำได้ดีมากเลย ไม่มีใครนะครับขายออกไป BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 200 ล้านนะครับ Fidelity 36 ล้าน มีเจ้าอื่นๆ ซื้อเข้ามาอีกนะ โดยรวมแล้วนะครับมีเม็ดเงินไหลเข้ามาที่ 319 ล้าน ถือว่าเยี่ยมครับ ไปกันต่อที่ Ethereum Spot ETF นะครับไม่มีใครขายออกเช่นกันนะครับ BlackRock ซื้อเข้ามาที่ 57 ล้านนะครับแล้วก็ Fidelity ซื้อเข้ามาที่ 5 ล้าน นอกนั้นไม่มีใครซื้อนะ โดยรวมแล้วมีเงินไหลเข้ามาที่ 63.5 ล้าน ก็ถือว่าโอเคครับไหลเข้ามา 2 วันต่อเนื่องกันแล้วนะครับ เอาใจช่วย Ethereum เนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ